ห้า หัตถการแก้ไขปัญหาหางตาตกมีอะไรบ้างมาชมกันค่ะสำหรับหัตถการแรกคือเป็นหัตถการตัว Sub Brow Lift ค่ะ จะเหมาะสำหรับคนที่มีแค่ปัญหาหนังตาตกอย่างเดียว แต่ไม่มีภาวะคิ้วตกค่ะ ส่วนที่สองนะคะก็คือการทำตาสองชั้นค่ะ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ชั้นตาเดิมไม่ชัด หรือคนไข้ที่มีปัญหากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงร่วมด้วยเนี่ยหมอก็จะแนะนำให้ทำเป็นการทำตาสองชั้น แล้วก็มีการตัดหนังตาออกบ้างบางส่วนค่ะ หัตถการที่สามก็คือหัตถการ Foxy Eye นะคะ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการดึง direction หางคิ้วหางตาขึ้นอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าไม่มีปัญหาในเรื่องของคิ้วตกร่วมด้วยค่ะ หัตถการที่สี่จะเป็นการทำ mini facelift ซึ่งหัตถการนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาคิ้วตกตาตก แล้วก็หน้าแก้มหย่อนเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าหน้าส่วนล่างยังไม่มีความหย่อนคล้อยค่ะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายเลยเป็นหัตถการที่ยอดฮิตที่สุดก็คือเป็นการทำตัว endobrow lift หรือว่าการส่องกล้องยกคิ้วนะคะ จะได้ข้อดีหลายอย่างเลย อันแรกเลยแผลเป็นจุดที่เล็กมากๆ และซ่อนไว้ในไรผมค่ะ สอง คือแก้ไขได้ทั้งภาวะคิ้วตกและหนังตาตกโดยที่ไม่มีแผลที่หน้าค่ะ สาม คือสามารถกำจัดร่องขมวดคิ้วกับร่องตีนกาบางส่วนได้ สี่ สามารถยกกระชับบริเวณหน้าแก้มส่วนบนได้ด้วย ก็จะทำให้ครึ่งบนของใบหน้าทั้งหมดเนี่ยดูเปิดขึ้น ดังนั้นผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยจะดูตึงสวยแต่ดูเป็นธรรมชาติค่ะ ดังนั้นสำหรับคนไข้แต่ละคนเนี่ยปัญหาแต่ละอันก็อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาให้หมอประเมินดูได้เลย เพื่อที่จะเลือกหัตถการให้เหมาะสมสำหรับแต่ละคนนั่นเองค่ะ